สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้ตามที่บอกเลยในคลิปที่แล้ววันนี้เราจะมาเล่นคาบิก้องกันนะครับ นี่ ตัวบิ๊กเบิ้มของเรานั่นเองโอเคก่อนที่จะเริ่มเราก็ต้องมาดูความสามารถของคาบิก้อนก่อนนะว่าอะไรกันบ้าง โดยคาบิก้อนนะครับหรือ Snorlax นะจะเป็นแบบโจมตีกายภาพนะ Attack เป็นสาย melee ตีใกล้นะ Defender เป็นสายแทงนั่นเอง โดยมี skin ก็คืออันนี้แม่งโคตรน่ารักเลย แล้วก็มีห่วงยาง มีเป็นชุดเหมือนออกกำลังกาย เหมือนออกกำลังกายอีกอันแต่เปลี่ยนสี เดี๋ยวเราจะไปดูที่ skill กันนะว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับคาบิก้อน โดยที่คาบิก้อนนะมีอยู่ร่างเดียวนะนั่นก็คือเลเวลหนึ่งมาก็ตัวอ้วนเท่านี้เลย มาดู move นะหรือท่าต่างๆนะ เลเวลหนึ่งเลเวลสามจะมีการอัปเกรด skill ได้นะ มี Tackle กับ Rest ใน skill ที่สองนะ Rest โดยมี Tackle ใน skill ที่หนึ่ง Rest เป็น skill ที่สองและเมื่อเลเวลหกจะอัปเกรด skill ที่หนึ่งได้นะ เป็น Heavy Slam หรือว่า Flail นะ และเมื่อถึงเลเวลแปดก็จะสามารถอัปเกรด skill สองได้โดยมี skill คือ Block กับ Guard นะ และเมื่อเลเวลสิบก็จะได้ ulti นะ อยู่ใน move ก็คือ Power Nap ทำการนอนเพื่อที่จะเด้งเลือดนั่นเองคล้ายๆ Rest เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด skill กันนะ ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การโจมตีปกติของคาบิก้อนก่อนนะ โดยการโจมตีพิเศษของคาบิก้อนนะ เมื่อตีครบครั้งที่สามมันจะมีความเสียหายมากขึ้นและทำความเสียหายตัวรอบๆนะ และทำการลดความเร็วเคลื่อนที่ของโปเกมอน ต่อไปเป็น skill passive ของคาบิก้อนนะนั่นก็คือ Gluttony นะ จะเพิ่มความสามารถของการกินเบอร์รี่ ก็คือเราจะได้กินเบอร์รี่แล้วเพิ่มเลือดหรือความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปเป็น skill แรกนะ นั่นก็คือ Tackle นะ เอาพุงเนี่ยไปชนเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าโดนอีกฝ่ายนะ มันจะกระเด้งศัตรูแล้วก็ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของคาบิก้อนเนี่ยเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะ โดยที่ skill แรกสามารถอัพได้สองสายนะ ก็จะมี Heavy Slam แล้วก็ Flail นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Body Slam กันก่อนนะ มันจะเป็นการเลือกพื้นที่นะ เพื่อที่จะโดดเข้าไปนะ และทำการกระเด้งศัตรูขึ้นนะ และเมื่ออัปเกรดจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ต่อไปนะ Flail นะ อันนี้จะเป็น skill ที่ผมชอบมากเลยนะ skill แบบ buff นะ โดยเมื่อใช้นะคาบิก้อนจะวิ่งไวขึ้นและทำให้การโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น โดยถ้าเรายิ่งเลือดน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะ เมื่ออัปเกรดนะมันก็จะทำให้การโจมตีเนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะ และเมื่อเราน้อยเราใช้ การโจมตีปกติใส่อีกฝ่ายนะ เราจะฟื้น เอช พี คืนมาด้วย เหมือนกับได้ดูดเลือดอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นเป็น skill ที่ผมชอบมากนะ ผมชอบอัพเป็นอันนี้มากกว่า Heavy Slam นะ แต่ว่าก็ดีต่างกันนะครับ อันนี้มี ซี ซี อันนี้ไม่มี ซี ซี นะ แต่วิ่งไวขึ้น ตีแรงขึ้นนะ อันนี้จะได้ ซี ซี แล้วก็ Mobility ในการโดดไปไกลขึ้นนะ ต่อไปนะครับ เป็น skill ที่สองนั่นก็คือการ Rest Rest ก็คือนอนนิ่งๆ จนกว่าจะตื่นนะ คือทำการนอนนะเพื่อเพิ่ม เอช พี นะ แล้วก็เราจะทำอะไรไม่ได้ระหว่างที่กดใช้นะ กดยกเลิกก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็เป็นการแบบบล็อกทางด้วยนะ เหมือนกับในโปเกมอนที่เราเคยเล่นเลย เป็นบล็อกทางแล้วเราก็ต้องสู้แล้วก็จับมานะ เมื่อถึงเลเวลแปดนะ เราจะทำการอัพเป็นสองสายนะ ระหว่างบล็อกกับยาร์ดนะ ก็คือหาว เดี๋ยวเราเริ่มกันที่บล็อกนะว่าทำอะไรได้บ้าง โดยบล็อกนะครับก็คือจะกางโล่ออกมานะ เป็นกำแพงที่เดินได้นะ และเมื่อศัตรูเดินมาชนนะ มันก็จะทำการผลักศัตรูออกนะ และเมื่ออัปเกรดนะ มันจะลดความเสียหายที่ได้รับ ต่อไปนะครับ ยาร์ดนะ หรือการหาวนั่นเอง มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดการหลับนั่นเอง ซึ่งมันก็เหมือนกับ stun นะ เพราะว่าตีก็ไม่ตื่นนะ และเมื่ออัปเกรดนะ มันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูเมื่อตื่นขึ้นนะ ระยะเวลาหนึ่ง และ ultimate ของคาบิกอนนะ หรือว่าอยู่ในมูฟนะ ก็คือ Power Nap เป็นการ Recovery นะ คล้ายๆกับ Rest เลย แต่เป็นแบบขั้นอัปเกรดขึ้นไปอีกนะ คาบิกอนนะครับ จะนอนแล้วก็ฟื้นพลังชีวิตแบบสูงสุด พร้อมทั้งสร้างความเสียหายรอบๆตัวนะ และสามารถกลิ้งได้หนึ่งครั้งนะ ไปข้างๆนะ ซ้ายหรือขวาก็ได้ เป็น skill ฟื้นเลือดที่รุนแรงมากเลยนะ แบบเต็มหลอดอะ แบบเดียวก็โหแบบเด้งเลือด เป็นตัวแทงที่ดีมากเลยนะ สำหรับคาบิกอน ไปเลย ไปเลยเรื่องตัว damage เราเยอะนะ เราแทงตัวเดียวในทีมเลยนะเนี่ย ไปไหนเราไปบนนะ โอเค ถูทับทับตีพิเศษคือนอนทับนี่นี่ tackle ให้โดนสองตัว แล้วก็โอ้โหโดนตัวเดียว มัน tackle โดนสองตัวได้นะ มันจะดีมากในการเก็บเวลอะ ในอันนี้โดนสองตัว ปุ๊บ โอเค คราวนี้ทุบโดน ปึ๊บ โอเค เกิดมาแล้ว ไอ้ฟาร์ม ไอ้ฟาร์ม มีเรส โอเค ตีปูครับ ตีปู ศึกแห่งการแย่ง ถู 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 ทุบมัน ทุบมันก็ โอเค ชน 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 ชนแก้ว ชนแก้ว เป็นไงล่ะ เก็บ เก็บ อันนี้เก็บได้อยู่ โอเค ได้มาอีกสองลูก เลือดลดเยอะอยู่นะ สำหรับโดนนี่ นักเตะต่างๆ เด้งเลือดหน่อย แยงหน่อยได้ไหมล่ะ แยงหน่อย โอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บนะเนี่ย ตัว damage ทั้งสอง tackle นี้ ปึ๊บ นอนรอ พี่ พี่ ไอ้นี่บัง มันมี X Attack อยู่ ไป เอา คีป กองแมลงทั้งหลาย เอ๊ะ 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 ชน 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 tackle จะได้แล้ว เข้าไปก่อนนะ ไม่เป็นไร ดัง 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 ดังก่อน อือ โอเค สวยงาม ไปหน่อยเพื่อน หน่อย โอ้โห เพื่อน โดนตีอยู่ มันดังไม่ได้ โอ้โห ไปโดนตีเล่นเฉย โอ้โห เศร้าใจนะเนี่ย เพื่อนไปโดนตีเล่นเฉยเลย ปึ๊บ โป๊ะ โอ้โอ้ขอไม่มีทางลาดเราได้หรอกนะนอน พี่พี่พี่ อืมจะบวกเหรอคาบิก้อนอ่ะ ไป Heavy Slam ครับโอ้โห damage มาเลย damage มาเลยกด damage เรียบร้อย ปุ๊บหนีไม่ได้ไม่เป็นไรโยนห่วง ปึ๊บเข้าไป ชิวๆครับเรามันโคตรแทงโคตรแทงเออ ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยนิดนึง ลากก่อนปึ๊บ เด้งเลือด สุด map นอน นอนเสร็จกินเบอร์รี่ครับเด้งเลือดแรงขึ้นกว่าเดิมเพราะเรามีเบอร์รี่กรัตโตนี่ ยะ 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 อ่าไม่มีทางหรอกโอ้โหพุ่งไปพอดีไม่เป็นไรขอโยนห่วง แป๊บเดียวเองเพื่อนโยนห่วงโอเคขอคะแนนก่อน อย่าไปโดนเล่นดิเพื่อน เพื่อนเพื่อนชอบไปโดนตีเล่นในป้อมอะ แบบโดนตีมันก็หยุดไงเพื่อนถอย มีนอนพักอยู่ ปึ๊บ โดนอยู่กลางวงก็สวยดิโอเค ช้ามาก ไม่มาตีด้วยอืมขอไปแล้วกัน บล็อกนะต่อไป โอ้โหลืมนอนโอ้โหต้องมาเด้งเลือดกับนี้ และขอแล้วกันขอนี่แล้วกัน อืมไถ่เราได้เวลาไปแก๊งอื่นๆบ้างไหม เกือบจะแตกน่าจะไม่นานก็ได้ป้อม แล้วอ่ะเพื่อน ยัดมันยัดเข้ามา ยัดเข้ามาใส่เรา ถอยออกไป นี่ถอยเพื่อน ไปบวกบวกเพิ่ม damage แล้วบวกอื้อหือโคตรแรงตัวปลอมอ่ะมันตัวปลอมอ่ะ ไปเลยเอาดิวะอื้อสวยงามครับเพื่อน เอ๊ะได้ป้อมละ โอ้ ไปเอาโลตอมดีกว่าโลตอมมันช่วยเองดี เฮ้ย จ้าเอ๋โอ้โหหลบได้เมื่อกี้มันจุกอะจุกอะ ดัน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 ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า <laughs> ติดกำแพงไปเลยเพื่อน อ่ะโลตอมดีกว่าเพื่อนอ่ะ โลตอม แต่เวลสิบแล้วนะจะได้ power nap และฟื้นเลือด ถึง เรียบร้อยหมดแรง มา Come on หาจังหวะได้อยู่นะ จริงเรารอเวลสิบก่อนจะดีมาก มาโลตอมเข้าไปก่อนเลย เพื่อน โอ้ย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 ปิกาจู โอ้โหโดนไฟมาอีก เรียบร้อยดิ ตัว damage มันรุนแรงอะดิไปดิสองพันแปดพันสี่ ไอ้ที่เด้งยังไม่มาโอ้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ห้านาทีที่เด้งจะเกิด ไป I'm coming my friend ตื้อๆไปไปด้านบนหน่อย อืมโอ้ย เด้งดึงอ่ะเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยบล็อกโอ้โหบล็อกอะไรไม่มีอะไรบล็อกเลย ไป ปิดและวิ่งหนี โอ้โหเยอะเยอะ เยอะเกิน รอได้อันตีก่อนเถอะ รู้เรื่อง ด้านบนหน้าเพื่อนมีเรื่องอ่ะ ต้องไปช่วยแหละแอนตีแหละ มึงเฮ้ยได้อยู่นะแอปโซ โอเคแอปโซได้แอปโซ ไปเลย ดึงโหไม่โดนนะ เฉียดไปนิดนึง โอเค พึ่งดีกว่าอีอี อี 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 ฟึบฟึบฟึบ การอะไรไม่รู้แต่การไปแล้ว ไปเพื่อนถอย หาจังหวะเราเข้าไปอันติกลางวงได้ โอ้หายไปไหนกันหมดอ่ะ อือนอน เพิ่ม damage นอนโอ้โห นอนไม่ไหวอะตัว damage เขาสามตัว อุ้ยแอปโซไปแล้ว อาบูซูเรียบร้อย อยู่ไหนโหเดินหนีอ่ะเดินหนีอ่ะ อ้าว วิ จะเอ๋ อืมเจ็บเจ็บ เจ็บกันไว้ กันไว้กันไว้โอ้ โดน skill อัดเข้ามา นี่เรียกเพื่อนมา fight ต่างหากโอ้โหปิกาจูแรงอยู่ เพื่อนต้องรอ skill ผ่านต้องปิกาจู โอเคได้ปิกาจูผ่าน ไปล่างครับ โปเกมอนเต็มไปหมดเลย โคตรเยอะเลยโปเกมอน ไปเลยเก็บไปเลย เราเก็บของเหลือ เขาเต็มแล้วนะ เลยเก็บของไม่ได้ ปิกาจู แรง อุ้ยสวยเด้งไป เออ กี้ดูสวยมากเลยนะ ยัดก่อน เด้งหนึ่ง โอ้โห มาเร็วเลย อยู่ ไหนใครทำเพื่อนผมนะ ถามแค่นี้ถามแค่นี้ถามแค่นี้โอ้ อ่ะเฮฟวี่สแลม แตกไปผมไม่โดน เอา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  เอา โอ้โหเยอะเยอะเยอะไม่เอาพวกนี้พวกนี้มันรุนแรง นอน ลมพัดหนึ่งที ไม่มีคนอยู่เลย หายไปไหนไฟโร่ เร็ว ทันเดอร์เกิดแล้วนะ ทันเดอร์ ทันเดอร์จะตายแล้ว รับตัวดีนะ นี่ เราแค่บล็อกไม่ให้เขามา เราก็จะได้ ทันเดอร์อย่างฟรีๆ ฟรีๆ ฟรีๆ ฟรี damage ไปไหน ตัว damage เราอะ อือ โอเค เกือบตาย กลับบ้านก่อน ไม่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลับเราอะ โอ้โห เราโดนแย่งทันเดอร์นี่ โอ้โห อย่างนี้ไม่ดีนะเนี่ย ผมต้องกลับไปกันนะ ไม่ให้เขาได้ดังง่ายๆนะ โอ้โห ยี่สิบบอล ไวจริงๆ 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 มา แต้มกัน น่าจะสูสีอยู่อะ ปึ๊บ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  หลังเกม โอเค โอ้โห หลังเกมก็ยังทำได้ไม่ดีพอ นะ มาได้ เกือบไป